ไม่ให้เรียกเจ้าหญิงจะให้เรียกอีเขียวเหรอ
อีเขียวค่ะ
อีเขียวดีกว่าไหม
อีเขียวดีกว่าค่ะเพราะว่าเวลาเล่นบนเวทีก็จะจะใช้คำ
มันมันมันมายังไงเจเน็ตกับเขียวเนี่ยเขียวคือชื่อเล่นจริงๆ
เจเน็ตนุชค่ะเจเน็ตนุชชื่อนงนุชสมบูรณ์ค่ะ
อ๋อเหรออ้าวแล้วมันมาเขียวไงอ่ะ
ก็คืออยู่บนเวทีก็เป็นเจเน็ตนุชไมเคิลตัง ทีนี้พอเราดำจนเขียวแล้ว
อ๋อเขียวนี่คือเพราะดำจนเขียว
ใช่ดำจนเขียวค่ะแล้วในเทคในเทคตอน
เราเราเราเรียกเองไหมเขียวหรือมันมีคนมาล้อเรา
หัวหน้าวงเรียกค่ะ
เรียกไปเรียกมาก็เลยเป็นเจเน็ตเขียวสมัยก่อนเนี่ยนะเขาเล่นอยู่ที่ผับนะจะไปดูเขานะเชื่อไหมฉันก็แบบเฮ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อีนี่ขอตังกูตลอดเลยไม่ให้ตังค์ไม่ทำตามด้วยนะ
ต้องต้องมีทิปค่ะมีทิปค่ะไม่ได้คนเห็นแก่เงินแต่เห็นเงิน
ก่อนเปลี่ยนหน้าเนี่ยเปลี่ยนชื่อมาจนจำชื่อตัวเองไม่ได้
ทำไมอ่ะพี่
ทำไมอ่ะ
ชื่อนงนุชสมบูรณ์ ตกจะเปลี่ยนแค่นงนุชอย่างเดียวนงนุชตกมรณะ
เขาบอก
จะเปลี่ยนแค่นงนุช
นี่ใครบอกอีกแล้วเนี่ย
หมอ
หมอศัลยกรรมอีกเหรอ
หมอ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 สินแสเลยค่ะนงนุชตกมรณะแล้วสมบูรณ์ตกสมองเสื่อมอ่ะ
เอาตายแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนทั้งชื่อทั้งนามสกุลเป็น
เปลี่ยนเป็น
ไปอันนี้อันนี้หมอบอกแล้วแต่เราไม่ได้ไม่ได้ไปเปลี่ยนกับหมอแต่เรามาเปลี่ยนกับพี่พี่แฟนดูจากจากดวงเลยนะคะเป็นกันชันเทียนวิทย์คือเปลี่ยนกันเองแต่ได้เลขเก้าห้าแล้วไปออกรายการเจอสินแสค่ะสินแสทักค่ะทีนี้
ว่าการชันเทียน
กันชันนี่ได้แต่อายุยืนยาวงานไม่เข้า
โอ้
เฮ้ยเปลี่ยน
เปลี่ยนอีกยังจำมันใหม่ไม่ได้เลยนะ
ยังจำมันใหม่ไม่ได้เปลี่ยนอีก
เป็น
สองพันห้าค่ะเปลี่ยนมาเป็นทัดกมลทัศน์
กมลทัศน์
อันนี้ได้เลข
ทัดกมลทัศน์
โอ้ยากจังเลย
ทัดแล้วก็กมลทัศน์
ใช่ทัดแล้วก็กมลทัศน์ทัดกมลทัศน์เออชื่อสี่ตัวก็ดีเหมือนกันนะ
นามสกุลนะ
อืมเทียนวิทย์เหมือนเดิม
อ๋อเทียนวิทย์เหมือนเดิมเปลี่ยนชื่อ
แค่ชื่อ
แล้วพอเปลี่ยนเป็นทัดกมลทัศน์แล้วมันเป็นยังไงอีก
อุ้ยเจ็บตลอดค่ะปีนึงทั้งปีเจ็บมันอยู่นั่นแหละค่ะ
เจ็บแปลว่าอะไรป่วย
ถึงว่า
อุบัติเหตุ
ล่วงมั่งไอ้นุ่นตกใส่แทนที่จะตกใส่ข้างหน้าตกมามันลอยมาถึงเราเลยอะค่ะ
อ๋อเหรอพูดง่ายก็คือเรารู้สึกว่าเปลี่ยนแล้วซวย
ใช่โดนตลอดเลยย้อนกลับมากลายเป็นกันชันเหมือนเดิม
กันชันใหม่เอาก็ย้อนกลับมาเป็นกันชัน
ไม่เจ็บ
ก็ไม่เป็นไรเลย
ทุกวันนี้ไม่เป็นไรเลยค่ะไม่เคยป่วยไม่เคยเจ็บ
แล้วงานก็เข้า
อันนี้คือเปลี่ยนกันเองไม่
งานก็ปกติดี
งานเข้าปกติดี
มันมันแสดงถึงว่าเธอเป็นคนไม่มีความมั่นใจในตัวเองหรือเปล่า
ใช่ค่ะพอคนที่รู้เรื่องโหราศาสตร์มาทักเราเราก็ต้องต้องฟังอะค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามีหมอดูมาทักเธออีกสิบครั้งบอกให้เธอเปลี่ยนเธอก็ต้องเปลี่ยน
ตอนนี้พอแล้วค่ะจบแล้วค่ะจบเลยค่ะ
อันนี้คือผ่านประสบการณ์การเปลี่ยนมาทั้งหมดสี่รอบด้วยกัน
ไอ้ที่เปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนแค่แบบชื่อในวงการหรือไปทำเรื่องเปลี่ยนชื่อทั้งหมดในธนาคารบัญชีทั้งหมดเอกสารบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านทั้งหมด
เราเปลี่ยนเป็นสำเนาทั้งหมดเลย
ตายแล้วเหนื่อยมากเลยเนาะ
สนิทกับลูกมากขึ้นด้วยไหมคะ
มัน
เฮ้ยโอ้โห
เหมือนเพื่อนกันเลยอ่ะ
เหมือนเพื่อนกันเลยนะเลี้ยงลูกยังไงให้เป็นอย่างนี้คะ
อย่าบอกมันเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวมันเหลิง
เฮ้ยเพื่อน
เดี๋ยวเหลิงเดี๋ยว
แต่ว่าสนิทมากถ้าทรงเนี้ยคือสนิทเลย
ก็กินนอนด้วยกันไปไหนด้วยกันทั้งหมด
อืม
อะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือปกติเขาจะบอกว่าลูกติดพ่อแต่เนี่ยนี่เราผสมกันคือลูกติดพ่อพ่อติดลูก อะไรอย่างงี้โอ้ยนั่งดีๆ ก็จะเป็นพ่อติด
จำได้ตอนพี่เหลือไปเล่นละครถ่ายกับหนูวันเสาร์อาทิตย์น้องจะมาเป็นเพื่อน
มาด้วยเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
เฝ้าคุณพ่อตลอด
เอาจริงนะเลี้ยงลูกตั้งแต่แบบเด็กๆขึ้นมาทะเลาะกันไหม
บ่อยครับ
อุ้ยโอ้โหเรื่องอะไรลูกเรื่องอะไร
เอาเรื่องอะไร
เรื่องอะไรพ่อพ่อทะเลาะกับหนูเรื่องอะไร
กางเกงในครับ
ฮะทำไมอ่ะ
พ่อเอากางเกงในมิกไปใส่ฮะ
อ้าว
ไม่ใช่เลยอันนี้กางเกงพ่อมิกก็เริ่มโตแล้วเอากางเกงในพ่อไปใส่
พ่อเอาไปใส่
เดี๋ยวนะแปลว่าของเท่ากันเหรอคะ
หมายถึงกางเกงใน
หุ่นนะคะหุ่น
เอวเอว
ลูกมันโตตามมามันถึงเท่าพ่อ จะให้พ่อลดลงไปเท่าลูกเป็นไปไม่ได้อย่าคิด คือตอนนี้เขาเริ่มโตบางครั้งเนี่ยเสื้อผ้ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเขาเริ่มใส่ของเราได้นะอย่างเสื้อตัวนี้ผมก็ใส่ได้เขาก็ใส่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมด้วยด้วยผมเป็นคนตัวเล็กแล้วน้องเขาก็เริ่มแบบ กำลังโตเสียงกำลังแตก วัยกำลังเปลี่ยนเลยภายในหนึ่งปีนี่ยังงงอยู่เลย
พ่อทะเลาะเรื่องอะไรกันอีกนอกจาก
ทะเลาะเรื่องอะไรอีกนอกจากกางเกงใน
ก็หลายเรื่องเลยครับจำไม่ได้
เรื่องผู้หญิงมีไหมผู้หญิง
มีครับ
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงใครผู้หญิงอะไรอะไรผู้หญิงของใคร
ผู้หญิงของใคร
ของมิกนะ
เห็นเขาอย่างนี้เลยบอกว่ามีสาวๆแล้วเริ่มมีสาวๆแล้วนะ
ไม่มีครับ
มีไหม
ไม่มีครับ
พ่อกีดกันเหรอพ่อไม่ให้มีแฟนเหรอ
ครับ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ห่วงลูกเหรอเนี่ย
เออกูตาย ห่วงลูกเลยไม่ใช่
ห่วงไหม
คือมิกน่ะเขาเป็นคนที่แบบว่าใครคุยด้วยเขาก็คุยในในคอมเมนต์อะไรอย่างนี้คือด้วยด้วยด้วยในเฟซในเพจในช่อง TikTok ที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแอบมอง บางทีเราก็แอบมามอง
สาวๆทักมา
เต็มคือของเขานี่เยอะมากพี่มิกอายุเท่าไหร่คะจีบได้เปล่า พี่มิกตอนนี้เรียนที่ไหนอยากกอดเรียกชื่อได้ไหมตาลเรียกตาลได้ไหม
มีหมด
ก็เลยบอกเฮ้ยลูกลูกเราเพิ่งสิบเอ็ด สิบสอง แล้วเด็กเราก็พยายามเข้าไปไอเด็กที่มันคอมเมนต์มาดิกดเข้าไปดูสิบขวบเก้าขวบแปดขวบ
จริงเหรอ
เอฟ ซี หรือเปล่าพี่เหลือคิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กเก้าขวบสิบขวบเป็นอย่างนี้เหรอ
คำว่า เอฟ ซี เราเราเข้าใจแต่คำว่าพี่น้องแต่พวกผมยังไม่เข้าใจคำว่า เอฟ ซี อะไรเท่าไหร่ทีแรกนะสำหรับพี่นะ พี่ก็ดูดูแล้วก็วันหนึ่งไลฟ์สดไลฟ์สดวันนั้นไปนั่งกินข้าวไลฟ์ไลฟ์สดอยู่มีมีเข้ามาด้วยมีคอมเมนต์เข้ามาด้วย
ใจเย็นพ่อ
คุณพ่อคะบอกพี่มิกปลดบล็อกหนูหน่อย
อุ้ยอุ้ยฮอตอ่ะ
ไม่มี
ปลดปลดบล็อกหนูหน่อยทำไมจะไม่มีที่ร้านโคกไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่
มองตามองตา
ทำไมลูกมิกยังไง
พ่อ
คือยังไงสาวๆเยอะเหรอเยอะจนเราต้องแบบเราต้องแบบนิดนึงเหรอคือเขายุ่งกับเราเกินไปเหรอหรือยังไง
มิกเล่นเกมมาแล้วเขามาทักหามิกตลอดเลย
แล้วอย่างยังมีสาวๆมาตามลูกชายแล้วมีของพี่เหลือเฟือบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ
พ่อมีไหมพ่อมีไหม
ลูกก็ไม่ให้เกียรติพ่อเลยไม่มีเลยเหรอลูก พ่อนี่แห้งเลยเหรอลูก
โอ้ยของของพ่อพ่อไม่มีพ่อรักลูก
เออ
ฮะ
จ๋า
ที่ต้มยำอมรินทร์